หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางเยอร์เกน คล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่ปิดฉากการคุมทีม 9 ปีของเขากับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้อย่างสวยงาม เขาเพิ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์และคว้าชัยชนะในเกมนัดส่งท้ายการคุมทีมของเขาไป 2-0 ที่สนามแอนฟิลด์ของเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังเกมเจ้าตัวเข้ามาเปิดอกพูดคุยกับบรรดาลูกทีมของเขาเป็นครั้งสุดท้าย และเขาก็ได้แสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะก้าวไปสู่ยุคใหม่ ซึ่งจะเป็นยุคทองแห่งความสำเร็จของทีมอีกครั้งหนึ่ง ผมรักพวกคุณทุกคนเลยนะ คล็อปกล่าว ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ดูพวกคุณลงเล่น ได้เห็นพัฒนาการของพวกคุณ และได้เห็นการก้าวขึ้นไปสู่ขั้นต่อไปของพวกคุณด้วย ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา มันมีแค่เพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ขัดขวางเส้นทางการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ และนั่นก็คือทีมของเราในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 แล้วพวกคุณจะสามารถทำมันแบบนั้นได้อีกครั้ง มันอาจจะมีบางคนที่บอกว่าการที่เราได้แค่อันดับที่ 3 นั้นมันยังไม่ดีพอ แต่ผมจะบอกอะไรกับพวกคุณให้ คนที่พูดออกมาแบบนั้นคือบรรดาคนที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หากถามว่าเราจะทำได้ดีกว่านี้อีกไหม ใช่เลยแน่นอนว่าเราสามารถที่จะทำได้ มันเป็นแบบนั้นได้เสมอ แต่หากถามว่าผลงานของเราดีกว่าที่ผู้คนคาดหวังในตอนแรกหรือเปล่า คำตอบก็คือใช่เลยเหมือนกัน เพราะมันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลากว่าที่จะกลับมาเป็นทีมระดับท็อปได้อีกครั้ง การได้อันดับที่ 3 ตั้งแต่ปีแรกที่เราสร้างลิเวอร์พูล 2.0 ขึ้นมา มันก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะ เราได้เติมความสดเข้ามา ผลักดันตัวเองและพิสูจน์ให้เห็นด้วยผลงานของเราในสนาม ผมรักพวกคุณทุกคน ผมภูมิใจในตัวพวกคุณเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณและพวกคุณจะสามารถก้าวเดินต่อไปได้แบบไร้ขีดจำกัด มาฟังเรื่องราวของทางเยอร์เก้น คล็อปที่เขาได้พูดกับลูกทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกมาถึงแฟนบอลอย่างเราๆกันบ้าง หลังจากคล็อปก็ได้ใช้โอกาสเดียวกันนี้ในการออกมากล่าวคำขอบคุณต่อบรรดาแฟนบอลทั้งหลายที่ทั้งคอยสนับสนุนเขาและทีมของเราเสมอมา พร้อมยกให้บรรดาเดอะ ค็อปคือแฟนบอลที่ดีที่สุดของโลกฟุตบอล ผมมีความสุขอย่างมากกับพวกคุณทุกคนนะ มีความสุขกับบรรยากาศกับเกม และการที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ นี่คือวันที่เรามาเฉลิมฉลองร่วมกัน คล็อปกล่าว ขอขอบคุณเป็นอย่างมาก ผมขอบคุณที่พวกคุณไม่ทำตามสิ่งที่ผมร้องขอว่าได้โปรดอย่าร้องเพลงให้กับผมเลยในช่วง 6 สัปดาห์ที่ผ่านมา และผมก็อยากจะขอบคุณสำหรับเพลงเหล่านั้นด้วยจริงๆนะ แต่หากพวกคุณยังคงร้องเพลงนี้ต่อไปในการแข่งขันปีหน้า มันก็คงจะตลกดีนะ มันยังไม่รู้สึกว่านี่คือจุดจบ แต่ผมกลับมองว่ามันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นต่างหาก วันนี้ผมได้เห็นทีมของเราเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ เรามีนักเตะหนุ่มที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความกระหาย และนั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพัฒนาฝีเท้าของพวกเขา นั่นแหละคือสิ่งที่พวกคุณต้องการ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวของผมเองตกอยู่ภายใต้การจับจ้อง ซึ่งบางทีมันอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำ แต่มันก็ทำให้ผมได้ตระหนักถึงหลายสิ่งหลายอย่าง ผู้คนอาจจะพูดกันว่าผมแหละเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงคนที่สงสัยในตัวของเรา ให้กลายมาเป็นคนที่มีความเชื่อในตัวของผม แต่นั่นไม่ใช่ความเป็นจริงเลย คนที่สามารถทำแบบนั้นได้ก็คือแฟนบอลอย่างพวกคุณต่างหากล่ะ ไม่มีใครบอกให้พวกคุณหยุดเชื่อ แต่สโมสรแห่งนี้ได้มีช่วงเวลาที่ดีกว่าเดิม หากนำไปเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ เรามีสนามที่ยอดเยี่ยม สนามซ้อมที่สุดยอด และพวกคุณก็ทรงพลังที่สุดในโลกฟุตบอล เราเป็นคนเลือกเองว่าจะรู้สึกตื่นเต้นหรือเป็นกังวล เราเลือกได้ว่าเราจะเชื่อหรือไม่ วันนี้ผมเป็นส่วนหนึ่งของพวกคุณแล้ว และเราก็จะเดินหน้าเชื่อกันแบบนั้นต่อไป หลังจากฟังคำให้สัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปถึงนักเตะและแฟนบอลของเรากันไปแล้ว เรามาดูสิ่งที่เขาได้ฝากถึงผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตกันบ้าง เมื่อเขาได้นำแฟนบอลในสนามร้องเพลงให้กับทางสล็อตในช่วงหลังเกมกับทางวูฟเมื่อค่ำคืนนี้ ขณะเดียวกันก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงความคิดเห็นส่วนตัวของเขาถึงนายใหญ่วัย 45 ปี ที่กำลังจะย้ายเข้ามารับงานต่อจากเขาในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วย พวกคุณกำลังจะได้ต้อนรับผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาสู่สโมสรของเรานะ เหมือนอย่างที่พวกคุณเองก็เคยให้การต้อนรับผมมาแล้วด้วยความอบอุ่น ครอปกล่าว ผมยังคงจำได้ พวกคุณทุกคนคอยทุ่มเทและสนับสนุนผมในทุกๆทาง นับตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวเท้าเข้ามาที่สโมสรแห่งนี้ พวกคุณเชื่อมั่นในตัวของผมมาตลอด และมันก็คือพวกคุณอีกนั่นแหละ ที่คอยผลักดันทีมของเราให้เดินหน้าไปในทิศทางที่เหมาะสมอย่างที่มันควรจะเป็น อย่างที่ผมเองก็ได้บอกไปแล้วว่าไม่มีใครที่ทำให้พวกคุณหยุดเชื่อได้ พวกคุณมีความเชื่อมั่นในทีมของเรามาโดยตลอด บางทีสโมสรแห่งนี้อาจจะอยู่ในสถานะที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้แล้วหรือบางทีก็อาจจะบอกได้ว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยได้เห็นกันมาในช่วงประวัติศาสตร์ของเราเลยด้วยซ้ำสิ่งทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ก็เพราะตัวพวกคุณเองและการสนับสนุนอย่างไม่เคยย่อท้อของพวกคุณทั้งหลาย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่มีส่วนในความสำเร็จของทีมตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา นั่นก็คือทางอุลล่าซันร็อกภรรยาสาวแสนสวยของทางเยอร์เกนคล็อปนั่นเองหลังจากตัวของนายใหญ่ชาวเยอรมันก็เคยมีความคิดที่จะอำลาทีมของเราไปแล้วหนหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 แต่ท้ายที่สุดมันคือตัวของทางอุลล่าที่เกลี้ยกล่อมเขาให้อยู่กับสโมสรต่อไปจนกระทั่งนายใหญ่ชาวเยอรมันของเราเปลี่ยนใจยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปจนกระทั่งปี 2026 ก่อนที่เขาจะตัดสินใจวางมือจากการคุมทีมอีกครั้งในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ทั้งนี้ในเกมนัดสุดท้ายสำหรับการคุมทีมของคล็อปเมื่อวานนี้อุลล่าก็ได้เดินทางเข้ามาให้กำลังใจสามีของเธอถึงบนอัฒจันทร์ที่ขอบสนามแอนฟิลด์อีกด้วยและสิ่งที่มันได้สร้างความสะเทือนอารมณ์ให้กับแฟนบอลของเราก็คือการที่เธอถูกจับภาพได้ว่ากลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ตอนที่แฟนบอลในสนามร้องเพลง You Will Never Walk Alone หรือคุณไม่มีวันจะเดินเดียวดายให้กับคล็อปสามีของเธอ นั่นทำให้เธอก็มีอารมณ์ร่วมไปกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นดังกล่าวข้างต้น นอกจากนี้ยิ่งการที่แฟนบอลของเราร้องเพลงที่ดัดแปลงมาจากเพลงของ The Beatles เพื่อสรรเสริญให้กับคล็อปก็ยิ่งทำให้อุลล่าเก็บอารมณ์ของเธอเอาไว้ไม่อยู่มากกว่าเดิม ทั้งนี้นี่ถือเป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมเราในช่วงที่ผ่านมากับการคอยสนับสนุนสามีของเธอให้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีที่สุดและเต็มกำลังของเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้กับอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่เรื่องอนาคตของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองจากค่ายเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมายอมรับต่อสาธารณะเลยว่ามันใกล้จะถึงเวลาแล้วที่เจ้าตัวจะวางมือจากการกุมบังเหียนในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังจากล่าสุดก็เพิ่งจะนำทีมผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เป็นสมัยที่ 4 ติดต่อกันทำให้เขาเริ่มรู้สึกที่จะอิ่มตัวกับความสำเร็จ ความจริงก็คือผมใกล้จะอำลาสโมสรแห่งนี้ไปมากกว่าที่จะอยู่ต่อนะกวาร์ดิโอลากล่าว เรามีการพูดคุยกันภายในสโมสรความรู้สึกของผมก็คือในตอนนี้ผมก็ยังอยากอยู่กับทีมต่อไปแล้วในปีหน้าผมก็คิดว่าผมจะยังคงอยู่กับทีม แต่ระหว่างการแข่งขันในฤดูกาลเราคงจะมีการพูดคุยกันถึงอนาคตของผม ผมจะต้องรอดูความต้องการของลูกทีมและต้องใช้หลายๆปัจจัยมาประกอบการตัดสินใจ ฤดูกาลที่แล้วผมก็มีความรู้สึกแบบนั้นหลังจากที่เราได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมถามตัวเองว่าผมจะอยู่ต่อไปทำไมในเมื่อเราได้ความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วโดยไม่เหลืออะไรให้ทำอีก แต่ผมก็ยังมีสัญญากับสโมสรบางครั้งผมเหนื่อยล้าแต่มันก็มีอีกหลายครั้งที่ผมมีความสุขผมตกหลุมรักช่วงเวลาเหล่านั้นและในไม่กี่วันถัดมาผมก็ได้เห็นทีมเล่นฟุตบอลที่ดีเราคว้าชัยชนะได้ด้วยผู้เล่นที่แตกต่างกันออกไปมันทำให้เราเริ่มคิดถึงเรื่องซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ซึ่งนั่นก็คือการคว้าแชมป์ให้ได้4สมัยติดต่อกันแล้วเราก็ทำมันได้สำเร็จแล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจบลงอีกครั้งหลังเกม FA ครับผมก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายของผมจะเป็นอย่างไรต่อไปแกรี่ ลีนิเกอร์เพิ่งจะบอกว่ามันไม่เคยมีทีมไหนเลยที่ได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมกับแชมป์ FA ครับถึง2สมัยติดต่อกัน ดังนั้นเหล่าผู้เล่นของเราจะได้ฉลองกันสัก2หรือ3วันจากนั้นเราจะเตรียมตัวเพื่อเกมนัดชิงชนะเลิศแต่สำหรับในฤดูกาลหน้าผมก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแรงบันดาลใจอะไรที่มาใช้ผลักดันตัวเองได้อีกบางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากเมื่อคุณรู้สึกว่าได้ทำทุกอย่างไปหมดแล้ว แต่เมื่อฤดูกาลหน้ามาถึงทั้งตัวผมและลูกทีมจะลงสนามไปและคิดว่าทำไมเราถึงไม่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำในสิ่งที่ต้องทำซึ่งก็คือการคว้าชัยชนะล่ะผมรู้ว่าเราจะทำแบบนั้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ